โมนำนอบน้อม จอมมุนีแห่งแดนไพร พุทธองค์ทรงตรัสรู้เกริกไกร พระธรรมไว้ขนมใจบูชา สังโฆผู้นำห้อยศาสนา ปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควัน มีจิตมโนมัยน้อมนำมาสู่คำให้ฮอด5,000 วัดสา